สวัสดีครับช่วงนี้มารับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับวันนี้เวลา 17:47 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปอาคารรัฐประศาสนภักดีศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา 5 ธันวาคม 2550 เขตหลักสี่ทรงเปิดศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา 5 ธันวาคม 2550 ในการนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีลัตน์พระวรชายาและพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติโดยเสด็จในการนี้ด้วย กระทรวงการคลังโดยกรมธนารักษ์จัดสร้างศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา 5 ธันวาคม 2550 ตั้งแต่ปี 2547 บนที่ดินราชพัสดุบริเวณถนนแจ้งวัฒนะเนื้อที่ประมาณ 297 ไร่เน้นแนวคิดการบริหารจัดการที่ราชพัสดุแนวใหม่ให้คุ้มค่าและเกิดประโยชน์สูงสุด ภายในศูนย์ราชการมีการจัดสรรพื้นที่ให้หน่วยงานต่างๆใช้เป็นที่ปฏิบัติงานรวมทั้งสิ้น 40 หน่วยงานได้รับพระราชทานนามว่าศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา 5 ธันวาคม 2550 ส่วนของอาคารหลักทั้งสองอาคารได้รับพระราชทานนามว่าอาคารราชบุรีดิเรกฤทธิ์ใช้เป็นที่ทำการของหน่วยงานศาลและกระบวนการยุติธรรมและอาคารรัฐประศาสนภักดีใช้เป็นที่ทำการของหน่วยงานต่างๆภายในอาคารมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเช่นร้านค้าศูนย์อาหารธนาคารศูนย์การแพทย์และที่ทำการไปรษณีย์เป็นต้น วันนี้เวลา 17:18 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปเมรุวัดตรีทศเทพวรวิหารในการพระราชทานเพลิงศพพลตำรวจเอกวิทูล ยะสวัสดิ์ซึ่งถึงแก่อนิจกรรมเนื่องจากปอดอุดกั้นเรื้อรังเมื่อวันที่ 22 ตุลาคม 2555 สิริอายุ 87 ปีพลตำรวจเอกวิทูล ยะสวัสดิ์เกิดเมื่อวันที่ 6 กรกฎาคม 2468 เป็นบุตรของนายเปลื้องกับนางแช่มยะสวัสดิ์สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนในร้อยเทคนิคทหารบกเหล่าช่างในปี 2490 และศึกษาต่อที่โรงเรียนเสนาธิการทหารบกและโรงเรียนเสนาธิการทหารบกสหรัฐอเมริกาตามลำดับ ด้านชีวิตราชการดำรงตำแหน่งผู้บังคับหน่วยกองกำลังผสม 333 ปฏิบัติภารกิจราชการสนามโดยไม่เปิดเผยเพื่อระงับยับยั้งและป้องกันไม่ให้สงครามรุกล้ำเข้ามาในราชอาณาจักร ตำแหน่งสุดท้ายคือรองเสนาธิการทหารบกยศพลโท จากนั้นกรมตำรวจได้ขอยืมตัวให้ไปปฏิบัติราชการในตำแหน่งผู้ช่วยอธิบดีกรมตำรวจริเริ่มและสร้างสรรค์สิ่งที่เป็นประโยชน์และเป็นธรรมให้แก่ข้าราชการตำรวจหลายประการสำนักงานตำรวจแห่งชาติจึงขอพระราชทานยศเป็นพลตำรวจเอกให้เป็นกรณีพิเศษ ด้านครอบครัวสมรสกับหม่อมราชวงศ์จิตราภานวรัตน์มีบุตรหนึ่งคน จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปเมรุวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารในการพระราชทานเพลิงศพนางมาลินีชมเชิงแพทย์บุตรีของนายผินกับนางเยื้องดีแสนเกิดเมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2479 หลังจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จากโรงเรียนสายปัญญาได้เข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนการเรือนพระนครจนจบหลักสูตรประโยคครูมัธยมแล้วไปประกอบวิชาชีพครูสอนภาษาไทยและการฝีมือที่โรงเรียนอัมพรไพศาลและโรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนต์นางมาลินีเป็นผู้ขยันหมั่นเพียรนำความรู้ที่ศึกษาเล่าเรียนมาประกอบวิชาชีพจนประสบความสำเร็จได้รับประกาศนียบัตรครูดีเด่นในโอกาสฉลองครบรอบครู 100 ปีการฝึกหัดครูไทยกระทรวงศึกษาธิการเมื่อปี 2535 หลังจากนั้นได้ลาออกมาประกอบธุรกิจส่วนตัวตั้งโรงงานผลิตภัณฑ์แป้งประกอบอาหารตราโกกิเป็นที่รู้จักทั้งในและต่างประเทศ ด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับนายฤสิทธิ์ชมเชิงแพทย์มีบุตรธิดา 8 คนนางมาลินีปฏิบัติหน้าที่ภรรยาและมารดาที่ดีอบรมเลี้ยงดูบุตรธิดาให้กตัญญูต่อชาติบ้านเมืองและสถาบันพระมหากษัตริย์จนได้รับคัดเลือกให้เป็นแม่ดีเด่นแห่งชาติประจำปี 2538 นางมาลินีชมเชิงแพทย์ถึงแก่กรรมด้วยโรคติดเชื้อในกระแสโลหิตสิริอายุได้ 76 ปี ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปวัดเทพศิรินทราวาสในการพระราชทานน้ำหลวงอาบศพพลอากาศตรีอาวุธเงินชูกลิ่นศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์สาขาย่อยสถาปัตยกรรมปี 2539 ซึ่งถึงแก่กรรมด้วยโรคมะเร็งตับสิริอายุได้ 71 ปีพลอากาศตรีอาวุธเงินชูกลิ่นเกิดเมื่อวันที่ 22 มีนาคม 2485 จบการศึกษาปริญญาศิลปบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยศิลปากรเข้ารับราชการครั้งแรกในกองทัพอากาศก่อนจะไปเป็นนายช่างศิลปกรรมกองหัตถศิลป์กรมศิลปากรเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการออกแบบสถาปัตยกรรมไทยบูรณปฏิสังขรณ์โบราณสถานสำคัญต่างๆของชาติเช่นหอพระมณเฑียรธรรมและปราสาทพระเทพบิดรในพระบรมมหาราชวัง นอกจากนั้นยังออกแบบอาคารบริเวณศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานคร ลานพระพลามหาเจษฎาบดินทร์พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรวมถึงออกแบบและควบคุมการก่อสร้างพระเมรุและอาคารรายรอบที่ใช้ในการพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีพระเมรุในพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์และพระเมรุสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงร่วมประชุมประจำปีระหว่างสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์และสำนักงานองค์การอนามัยโลกประจำภูมิภาคเอเชียอาคเนย์เพื่อติดตามผลการดำเนินงานและวางแนวทางสำหรับความร่วมมือในอนาคตโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานครับ
ในการเสด็จเข้าร่วมประชุมประจำปีระหว่างสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์และสำนักงานองค์การอนามัยโลกประจำภูมิภาคเอเชียอาคเนย์เพื่อติดตามผลการดำเนินงานและวางแนวทางสำหรับความร่วมมือในอนาคตภาคที่ 2 ณ ห้องศรีลังกา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงร่วมการประชุมหารือด้านเทคนิคอาทิการพัฒนาบุคลากรที่ดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่องโดยฝึกอบรมบุคลากรด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมพิษวิทยาและการประเมินความเสี่ยงจากสารเคมีซึ่งรวมถึงการฝึกอบรมแพทย์พยาบาลและบุคลากรด้านการแพทย์อื่นๆเกี่ยวกับอันตรายจากสารเคมี รวมทั้งอันตรายต่อสุขภาพอนามัยในเด็กที่เป็นกลุ่มเสี่ยงซึ่งเป็นกิจกรรมที่สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ได้ดำเนินงานร่วมกับโรงเรียนแพทย์เมาท์ไซนายนครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาทั้งนี้จะเริ่มฝึกอบรมบุคลากรทางการแพทย์เช่นแพทย์พยาบาลบุคลากรด้านสาธารณสุขของไทยและจากประเทศในภูมิภาคในปีนี้ที่สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์โดยองค์การอนามัยโลกประจำภูมิภาคเอเชียอาคเนย์เป็นผู้สนับสนุนให้ประเทศสมาชิกเข้าร่วมรับการอบรมด้วย สำนักงานองค์การอนามัยโลกประจำภูมิภาคเอเชียอาคเนย์พร้อมที่จะร่วมมือกับสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เพื่อให้สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เป็นศูนย์กลางความร่วมมือในการให้ข้อมูลข่าวสารทางด้านการจัดการสารเคมีความปลอดภัยในการใช้สารเคมีในภูมิภาคแห่งแรกของโลกหรือ Chem Health Desk ซึ่งดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่องและสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์กับองค์การอนามัยโลกยังมีการวางแผนการดำเนินงานร่วมกันที่จะขยายการดำเนินงานจากระดับภูมิภาคลงไปสู่ระดับประเทศผ่านการประสานงานกับศูนย์พิษวิทยาในแต่ละประเทศต่อไปและได้เสนอความร่วมมือกับสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เพื่อเป็นศูนย์กลางระดับภูมิภาคในการพัฒนาบุคลากรให้กับประเทศสมาชิกนี้ในด้านความปลอดภัยของสารเคมีและพิษวิทยาอีกด้วย ภายหลังเสร็จสิ้นการประชุมด้านวิชาการแล้ว ผู้อำนวยการสำนักงานองค์การอนามัยโลก ประจำภูมิภาคเอเชียอาคเนย์ได้ขอพระราชทานให้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีส่งเครื่องดนตรีกู่เจิงพระราชทานแก่เจ้าหน้าที่และผู้ปฏิบัติงานของสำนักงานองค์การอนามัยโลกแห่งนี้ เนื่องจากได้ทราบถึงพระเกียรติคุณ ความเป็นศิลปินทางด้านดนตรีกู่เจิงของพระองค์ ในกรอบการส่งเสริมแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมไทยจีน และการที่ทรงเป็นทูตวัฒนธรรมของจีน ซึ่งทรงบรรเลงกู่เจิงทั้งเพลงไทยและเพลงจีนให้กับเจ้าหน้าที่นานาชาติขององค์การอนามัยโลก ก่อนเสด็จกลับนายแพทย์สำลีเปลี่ยนบางช้างผู้อำนวยการสำนักงานองค์การอนามัยโลกประจำภูมิภาคเอเชียอาคเนย์ได้ถวายของที่ระลึกในการเสด็จครั้งนี้ด้วยโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
ค่ำวันนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปโรงแรมดุสิตธานีทรงเป็นประธานงานกาล่าดินเนอร์ราตรี1,001ทิวาครั้งที่ 17 ที่มูลนิธิแม่บ้านไทยมุสลิมและคณะกรรมการงานราตรี1,001ทิวาจัดขึ้นเพื่อหารายได้เป็นทุนการศึกษาให้กับเด็กกำพร้าผู้ยากไร้และเด็กด้อยโอกาสทั้งในเขตกรุงเทพมหานครปริมณฑลและ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้รวมถึงครูสอนศาสนาอิสลามและหญิงม่ายผู้ยากไร้ให้มีทุนประกอบอาชีพเลี้ยงครอบครัว นอกจากนี้ยังจะนำรายได้ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยธรรมชาติในรูปแบบต่างๆด้วย วันนี้เวลา 15:22 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปหอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยธนบุรีเขตหนองแขมในการประทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยธนบุรีประจำปีการศึกษา 2554 ถึง 2555 จำนวนทั้งสิ้น 1,492 คน โอกาสนี้ได้ประทานพระโอวาทความว่าทุกคนซึ่งได้รับการประสิทธิ์ประสาทวิชาการมาอย่างดีพร้อมแล้วถือเป็นผู้มีวิชาความรู้และสติปัญญาสูงจึงควรใช้ความสำเร็จในการศึกษาที่ได้รับนั้นเป็นพื้นฐานไปประคับประคองสนับสนุนซึ่งกันและกันในการดำเนินชีวิตและการประกอบกิจการงานทั้งปวงให้เกิดประโยชน์แท้จริงและบรรลุถึงเป้าหมายที่ตั้งไว้ถ้าแต่ละคนทำได้ดังกล่าวเชื่อว่าจะสามารถสร้างความสำเร็จความเจริญก้าวหน้าไม่เฉพาะแก่ตนเองเท่านั้นหากแต่ยังจะส่งผลถึงหน้าที่การงานสังคมตลอดจนชาติบ้านเมืองอีกด้วย จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับสวัสดีครับ